ไข่ตุ๋น ไปไหนล่ะ มากินยา ไข่ตุ๋นมากินยา กินยาเปล่า มาเนี่ยกินยา เร็วๆ อ่ะ มากินยา ถ่ายมาได้ กินยานะลูกนะ รู้จริงๆ กินยาอ่ะ ดมดมดมยาเปล่าๆไม่กินดมดมดมอ่ะเร็ว ไม่เอา ต้องกินยากับขนมปังเหรอลูก ต้องกินยากับขนมปังใช่ไหม นั่งลงดีๆ เออ รู้ว่ากินยาแต่จะกินขนมปัง เฮ้ยทำไมนิสัยอย่างนี้วะห่อขนมปังถึงจะกินใช่ไหมลูก อ่ะ อันนี้กินก่อน อ่ะ กินอันนี้ อ่ะแล้วกินอันนี้ อ่ะบอแบแล้ว กินไปแล้วยา ไปกินน้ำไป หมดแล้วไป
เบิดความเว้า
กินยาไปแล้วเนี่ยเก่ง